ผมจะพาคุณผู้ชมเอาเครื่องสูบน้ำสองนะครับคุณผู้ชมครับที่อยู่ในฟาร์มสิบเก้าตอนนี้มันมาลงฟาร์มยี่สิบสองเป็นที่เรียบร้อยเพิ่งมาลงสดๆร้อนๆเลยผมจะพาคุณผู้ชมเอาไปสูบน้ำในฟาร์มยี่สิบสองในตอนนี้วิดีโอนี้เลยแล้วกันนะผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับมันจะเหมือนฟาร์มสิบเก้าหรือเปล่า มันเป็นเครื่องสูบน้ำสองนะครับคุณผู้ชม อันนี้อันนี้ใช่เครื่องสูบน้ำปะเนี่ยเอ้ยเหมือนเหมือนจะใช่นะเนี่ย มันยกลงได้ปะเนี่ย มันมันต่อพ่วงได้ด้วยนะเนี่ย เออว่ะมันใช่อันนี้เครื่องสูบน้ำแล้วเนี่ยคุณผู้ชม อ๋อนี่ข้างหลังคือปล่อยน้ำได้ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะ ใช่ปะเนี่ยอันนี้ใช่จริงปะเนี่ยอันนี้ใช่เครื่องสูบน้ำปะเนี่ย อันนี้มันเนี่ยมันคือคือเครื่องคือที่ดูดน้ำเลยนะเนี่ยแต่มันจับไม่ได้อ่ะ เนี่ยอันนี้คืออันนี้คือปั๊มน้ำเนี่ยมอเตอร์ดูดน้ำเนี่ย เนี่ยคือปั๊มน้ำเนี่ยอ๋อมันเป็นสายยางไง อ๋อเนี่ยปั๊มน้ำเนี่ยอันนี้ถังน้ำเนี่ยไว้สำหรับปั่นน้ำเนี่ยไว้สำหรับเก็บน้ำเนี่ย ใช่ปะอันนี้อันนี้มันอยู่ในตัวเกมอยู่แล้วนะ อยู่ในตัวแมปอยู่แล้วอ่ะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยววันวิดีโอนี้ผมจะ พาคุณผู้ชมเอารถไถแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับอืมเอ๊ะเราไปไถที่ไหนวะวันนั้นเอาละ อ่าผมจะเอารถไถนะครับคุณผู้ชมครับมาต่อกับสูบสูบสูบอ่าเขาเรียกว่าเป็นสูบ สูบสองนะครับสูบสองสูบสองอ่า ทำไมล้อมันจมอย่างนั้นวะ โอเคสูบสองนะครับคุณผู้ชมครับอ่ามันเพิ่งมาลงฟาร์มสิบเก้าเมื่อคืนนี้เองเอ้ยฟาร์มยี่สิบสองนะครับ เพิ่งมาลงเมื่อคืนนี้เองนะครับคุณผู้ชม ผมก็เลยจะลองเอาไปสูบดูนะครับ อ่านี่นี่นี่ อุ้ยอันนี้สามารถเปลี่ยนสีได้ว่ะอ้าวสีเขียวบ้าอะไรเนี่ย อ้าวเดี๋ยวนะ เอาอันนี้สีแดงอันนี้มัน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 ต้องเป็นสีดำไม่ใช่เหรอวะ ผู้ชม โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยเอาโอเคโอเคโอเคมีอันเดียวแค่นี้แหละนะครับผม มีอันเดียว กระบอกสีดำ กระบอกสีดำ โอเค เรียบร้อยไปครับไปสูบซิ่งครับสูบซิ่ง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยทำไมสูบซิ่งมันดูดูหนักๆอย่างนี้วะ เออเอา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  ทำไมสูบซิ่งมันดูหนักๆอย่างนี้วะคุณผู้ชม เดี๋ยวกันนะ เออพัวเอ้ย ใจเย็นครับใจเย็น อ๋อ ดูดูเท้าดูเท้ามันเหยียบคันเร่งดิ เอออ๋อเบรกอะไรเบรกอันนี้มันเหยียบเองเหรอ ทำไมเท้าไม่เห็นเหยียบเบรกเลยอ่ะ ไม่เห็นใบหมูเลยเนี่ยคุณผู้ชม ผัดผักไปจะผัดหมูไงจะให้มีหมูได้ไงล่ะปะเถาเอ้ย ไปไป อ่ะ ใส่เกียร์ครับ เอ้ยเลี้ยวได้ปะเนี่ยเออ เออสูบน้ำคลองเลยไหมคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปสูบน้ำคลองเลยเหรอเนี่ย ทำไมเป็นไปยากจังวะ มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้ โอ้โหเลี้ยวไม่ไปเลยคุณผู้ชมอันตรายมากคุณผู้ชม อันตรายมากๆโอ้โหรถมันก็แรงเนาะ โอ้อันตรายมากเลยคุณผู้ชมมันเลี้ยวไม่ไปเลยอ่ะโอ้โหดูดิ โอ้ต้องควบคุมรถดีๆเลยเอ้ยเดี๋ยวลองขับมุมมองภายในมันจะเป็นยังไงวะ ติดต้นไม้ปะเนี่ยไม่ติดเว้ย อู้อันตรายมากเลยคุณผู้ชม โอ้มันจะยกล้ออย่างเดียวเลยคุณผู้ชม เฮ้ยไปซิ่งไม่ได้เลยดูดิ มันเบี้ยวเข้าไปเองเลยอ่ะ ก็คือต้องให้ล้อหน้ามันแตะแตะพื้นนะครับมันถึงจะเลี้ยวให้นะครับ เนี่ยล้อถ้าล้อหน้าไม่แตะพื้นก็จะเป็นแบบนี้แหละ มันขับอย่างยากเลยโอ้ ไอ้ข้างหลังนี่ก็หนัก ทำไมในฟานสิบเก้าไม่หนักวะ โอ้ยเอา โอ้ใครมันมาตีละครังอยู่ตรงนี้อีกปัดโถเอ้ย ไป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 โอ้ย ขับโคตรยากเลยคุณผู้ชม เหลือจะเฉือนะเฮ้ยเหลือจะเชื่อนะครับผมเออพัวนั่นไง บัดโถเอ้ย ดูเท้าดิดูเท้าเหยียบคันเร่งดิ แม่เท้าเหยียบคันเร่งดีมากเลยคุณผู้ชม ไหนๆมาตรงนี้ดิไหนตรงนี้ดูดได้ปะเนี่ยหรือว่าต้องไปเข้าซอยนู้นวะ เอาวันนี้ก็แปดสองหนึ่งศูนย์นี่มา ของอันนี้ของเราไม่มีของเราใส่ตัวถ่วงมาแล้วโอ้ยอ้อยอ้อยอ้อยปากอ้อยเขา เดี๋ยวถอยก่อนป่าอ้อยเกือบลงคลองว่ะคุณผู้ชม โอ้ยใส่ป่าอ้อยเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้ยหมุนไป หมุนสามตลบสี่ตลบเลยเนี่ย โอ้ไปยากอู้ยหักเลี้ยวก็ไม่เลี้ยวเนี่ย สามสามห้านะครับผม โอ้โหแคทสามสามห้าแล้วกันนะครับเทียบเท่ากับ สามสามหกอ่ะ สามสามหกใหญ่ไหมอ่ะเนี่ยอันนี้เทียบเท่ากันเลยเนี่ย เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เออ ไปไปแม่งไปโคตรยากเลยคุณผู้ชม โอ้ยชนชนชน เหมือนผมคิดว่าเหมือนไอ้ตัวนี้มันเอาไว้คนเฉยๆนะ แต่ผมจะเอามาสูบน้ำอ่ะ ผมจะเอามาสูบน้ำผมชอบสูบ ผมชอบสูบสูบน้ำนะครับผม เอ้ยโอ้โหมึงจะมาติดอะไรเนี่ย พระเจ้าเอ้ยลูกพี่เอ้ย โอ้ไปขับอย่างยากเลยคุณผู้ชม อย่าติดอย่าติดอย่าอย่าโอ้ยอย่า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  แม่งขับโคตรยากเลยคุณผู้ชม ผมไปติดต้นไม้อีกแล้วเนี่ย นั่น มามันถึงแล้วมันถึงเวลาพลังวิเศษแล้วมา โอ้โห โอ้โหพระเจ้าเอ้ยไม่ติดหน้าเพื่อนก็ติดหลังอยู่ดี โอ้ยพระเจ้า ไม่ติดหน้ามันก็ติดหลังแล้ว เออต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ มันขับยากจริงนะคุณผู้ชม คือมันหักไม่ไปเลยอ่ะ มันหักไม่ไปเลยนะครับ อ่าอันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้ยออกลมหน่อยพี่ อะไรของพี่เนี่ยปะเท่าเอ้ย ลมหน่อยพี่โอ้ยบักฮาเนี่ยแบบโอ้ยไม่ใช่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 บอกให้หลบเฉยๆ โอ้ หลบหน่อยพี่หลบหน่อย มาจะมาดูดน้ำเนี่ยจะมาสูบน้ำเนี่ยมาสูบด้วยกันไหมเนี่ย โอ้โหบัดโถเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเบรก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 โอ้ยเบรกจะลงอย่างเดียวเลย ทำไมมันสูงจังวะ ป่าอ้อยเขาป่าอ้อยเขาใครเขามาปลูกอ้อยตรงนี้วะเนี่ย คุณแล้วเบรกมันเบรกไม่อยู่เลยว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยมันเบรกไม่อยู่เลยเนี่ยโอ้พระเจ้า เอางี้เดี๋ยวผมสูบตรงนี้เลยแล้วกันนะมันจะได้แบบสูบถึงนะครับผม โอ้พระเจ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมจะออกยังไงเนี่ยโอ้โห มันต้องสูบน้ำคลองแล้วสูบแม่งน้ำนี่แหละน้ำ <coughs> น้ำคลองนี่แหละ มันจะสูบทำไมในเมื่อมันปล่อยปล่อยท่อได้เนี่ยมันจะสูบทำไมเนี่ย ผมงงยิบหายเลยเนี่ย เดี๋ยวเอารถขุดลงไปหาปลาสักหน่อยไหมเฮ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วง ปึ๊บ โอเค เอาลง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 โอเค สูบน้ำนะครับสูบน้ำคุณผู้ชม โอ้โหไม่กว่าจะมาถึงกว่าจะมาได้นะครับนี่คือเครื่องสูบน้ำอ่า อ่าเขาเรียกว่ามันอันเดิมนั่นแหละที่มันอยู่ในฟาร์มสิบเก้าที่เราเล่นกันนั่นแหละแต่ว่ามันเพิ่งลงฟาร์มยี่สิบสองนะครับ วันนี้เลยนะครับผมสดๆร้อนๆเลยแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราสูบน้ำกันเลยแล้วกันนะครับผมสูบเลยพี่สูบเลยปั่นเลยพี่ปั่นเลยพร้อมแล้ว สูบเลยครับสูบเลย อ่า ปั่นเลยพี่ปั่นเลยนั่นแหละโอ้บังคับได้อันเดียวอ่ะ เออมาล้อลอยอีกต่างหากอ่ะ ปั่นเลยปั่นเลย ปั่นเลยพี่ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยนี่แหละโอ้โหปั่นโคลนไปด้วยอ่ะคุณผู้ชม สุดยอดเลยสุดยอดเลย อ่ะ เชื่อปั่นเลยปั่นเลย จัดไปครับจัดไปเลยจัดไปเลย โอ้มันมีเสียงอะไรนี่ด้วยว่ะมีเสียงสายพานมีเสียงเครื่องเครื่องปั่นด้วยเนี่ยคุณผู้ชม เนาะ มันมีเสียงเครื่องปั่นด้วยเนี่ย เออดีว่ะอันนี้ดีอันนี้ดี สูบน้ำครับสูบน้ำสูบน้ำ สูบน้ำไปเลยครับสูบน้ำไปเลยพระเจ้าเออ กว่าจะสูบได้กว่าจะได้สูบนะครับผม เห็นไหมเสียงเสียงเครื่องก็ต่างหากนะครับเสียงควันก็ต่างหากนะครับ เสียงไอ้เครื่องปั่นนี่ก็ต่างหากนะครับแม่โคตรดีเลยว่ะ โอ้ว่ะ ถ้าฟาสิบเก้านี่ได้ยินแต่เสียงเครื่องนะครับ ไม่ได้ยินเสียงเครื่องปั่นเลยเอ้ยเราสามารถที่จะ ไอ้กลระบบกลไกมันก็สามารถที่จะเข้าไปต่อต่อกับรถไถเนาะ แล้วก็ผมอยากดูกลไกมันมีไหมในเนี้ยโอ้ไม่มีไม่มีกลไกอะไรเลย ไม่มีกลไกอะไรเลยมีแต่ไอ้นี่หมุนอย่างเดียวบันโท <laughs> ไม่มีกลไกอะไรเลยอ่ะดูครับดูอันไหนแล้วน้ำอยู่ไหนอ่ะ แล้วน้ำดูดอยู่ไหนอ่ะที่สูบอ่ะ เอา ไม่เห็นดูดเลยเนี่ย อ่ะ โอ้โหดูรอบเครื่องขึ้นเลยอ่ะโอ้รอบเครื่องขึ้นจัดเลยอ่ะคุณผู้ชม คุณจะสูบน้ำนี่ผมว่าเปลืองน้ำมันจัดๆเลยเนาะเพราะว่ามันเร่งเครื่องตลอดเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห เบิ้ลเครื่องก่อนละ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ใส่เกียร์เดินหน้านะครับ แค่เร่งเครื่องเฉยๆ โอ้โหโอเคครับคุณผู้ชมเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับมันไม่เห็นดูดได้เลยวะเนาะ เจอกันใหม่แล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ อ่ะปิดท้ายกันด้วยดูดน้ำแล้วกันนะครับ ดูดไปครับดูดไป โอ้โห มาเปิดประตูฮะ แม่เครื่องนี้ก็ดูดดีจังเลยเนี่ย ปั่นโคตรดีอ่ะคุณผู้ชม สุดยอดสุดยอด สูบไปเลยกันสูบไปเลย เอาแล้วไอ้ที่ control ไฮดรอลิกตรงนี้อยู่ไหนวะอ๋ออยู่ข้างในเลยเหรอ อ๋อเพราะว่ามันต่อจากรถไถเลยเนาะ โอ้สุดยอดว่ะคุณผู้ชม ไปครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ